พรเพชรเลื่อนนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะ มีอาชีนะครับเป็นทีมงานสตาฟเทรนเนอร์
กับแอปพลิเคชันดีๆ จี ที ออนไลน์พันดีเลือก จี ที โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ ห้า เจ็ด สอง สอง
มาบนเวทีนะครับมาลุ้นกันต่อยกสอง แล้วก็ยับฝรั่งมังค่ากิน
ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ บนเวทีตามต่อครับครึ่งทางยกที่สามครับ
อ้าวมาบนเวทีนะครับยกสามยกนี้เห็นดำเห็นแดงแล้วอ้าวนาคาเล็กกับสเตฟาน อ้าวมาคู่แรกวันนี้จัดนี่ให้
นาคาเล็กเปิดเกมครับนี่เน้นที่หมัดครับล่างบ้างบนบ้างครับสลับกันไปครับคลักเคล้ากันไปครับตีเข่าขวาครับ
ของนาคาเล็กเป็นฝ่ายเปิดเกมขยับเข้าหาเหมือนเดิมโอ้ยคืนด้วยแข้งซ้ายครับมาแล้วครับ ของหนักของแรงของจริงมาแล้วครับแต่ว่าเนี่ยครับนาคาเล็ก เดินชนถึงตัวเลยครับทะเลาะไม่เลิกครับ
อ้าวชนชนไปชนไปวันนี้รางวัลด้วยเยอะจากจุดโอ้โห ปักสามทีเดียวเลยนะครับโดนแสกหน้าเรียบร้อยเลยยกสามนะครับ
โอ้โหเนี่ยครับศอกขวาของสเตฟานครับของฝากจากอุดรธานีครับ ไม่ได้เอาแหนมเนืองมาฝากครับเอาศอกมาครับเนี่ยครับปักไปทีเดียวครับโอ้โหนี่หลับกลางอากาศเลยนะครับ หน้าคว่ำลงไปเลยครับ เดี๋ยวเราจะมีภาพช้าให้ได้ชมครับว่าโดนลูกไหนอย่างไรครับแต่ที่แน่ๆก็รับรางวัลกันก่อนนะครับจาก บริษัทลีน่าประเทศไทยจำกัดผู้ผลิตสีตราลีน่าบันไดคิงคอบรา หก บี ธรรมชาติให้คุณค่าสีลีน่าให้ความงาม ยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจผู้แพ้นะครับเนี่ยครับ